This is podcast from assetplus.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รู้ไหมว่า podcast จากบลจ. Asset Plus เราจะมาแบ่งปันข้อมูลบริษัทชื่อดังจากทั่วทุกมุมโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ สำหรับวันนี้ อี พี ที่ สิบสาม เราจะมาพูดถึงบริษัท Gemadept Corporation บริษัทโลจิสติกส์ชั้นนำของเวียดนาม ให้บริการอุตสาหกรรมการขนส่งสินค้า ทั้งทางท่าเรือ ทะเล คลังสินค้า นอกจากนี้ยังมีการแตกสาขาธุรกิจไปทางอสังหาริมทรัพย์ และสวนยางพาราอีกด้วย กว่า สาม ทศวรรษของการพัฒนาที่ไม่เคยหยุด ทำให้ Gemadept เป็นองค์กรเครือข่ายท่าเรือและโลจิสติกส์ขนาดใหญ่ที่มีความทันสมัย อยู่ในทำเลที่ตั้งสำคัญ เสมือนเป็นหลอดเลือดแดงในเวียดนาม และประเทศในภูมิภาคอื่นๆ ด้วยชื่อเสียงและมาตรฐานการดำเนินงานที่ผ่านมา ทำให้ได้รับความเชื่อใจให้เป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้ของพาร์ทเนอร์นับพัน ทั้งในและต่างประเทศตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดย Gemadept Corporation ได้ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นหนึ่งในสามบริษัทแรกที่ได้รับการคัดเลือกจากรัฐบาล ให้นำหุ้นของบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เวียดนามอย่างเป็นทางการ จากการที่ Gemadept มีบริษัทในเครือหลายแห่ง โดยเฉพาะบริษัทที่มีส่วนสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจเวียดนาม ทำให้ได้รับการจัดอันดับเป็นหนึ่งใน ห้าร้อย องค์กรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเวียดนามเป็นเวลาหลายปี นอกจากนี้ Gemadept ยังติดอันดับ ห้าสิบ บริษัทจดทะเบียนที่ดีที่สุดในเวียดนาม ซึ่งถูกจัดอันดับโดย Forbes และยังเป็นหนึ่งใน ห้าสิบ บริษัทที่มีผลงานที่ดีที่สุด Gemadept ถือได้ว่าเป็นบริษัทที่มีความตื่นตัวต่อยุคสมัย และยังคงรักษาตำแหน่งของผู้นำ โดยให้ความสำคัญกับการเฟ้นหาบุคลากรที่มีคุณภาพ มีทักษะ มีความทุ่มเทให้กับการทำงาน และยังมุ่งเน้นการขยายเครือข่ายและขอบเขตการให้บริการ พร้อมทั้งยังมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย มีการปรับปรุงคุณภาพและบริการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางธุรกิจ โดยมีเป้าหมายที่จะส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ใช้บริการ Gemadept ให้ความสำคัญกับการรับผิดชอบต่อสังคม อาทิ การทำงานเพื่อสังคมและการกุศล คำนึงถึงปัญหาสิ่งแวดล้อม การประหยัดพลังงาน เพื่อสนับสนุนการพัฒนาและความทันสมัยของเวียดนาม และนี่คือเกร็ดความรู้ของบริษัท Gemadept Corporation บริษัทโลจิสติกส์ชั้นนำของเวียดนาม และเป็นหนึ่งในหุ้นจากกองทุน aspviet นักลงทุนสามารถติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทางของบลจ. Asset Plus แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน